พี่ตั้มแล้วเขาไล่ยังเดี๋ยวเลย
กรรมการบอกทั้งคู่ตกลงตามกฎกติกานี้ครับ ยังไงก็แพ้ชนะกันขอเซตเดียวครับยี่สิบเอ็ดแต้ม
เอาสองทีมพร้อมครับ ชาลีส่ง ส่งตะกร้อครับ อานักกีฬาพร้อม เข้าสนามครับ ชาลีส่ง
ท่านผู้ชมครับแล้วก็คู่ชิงโอเพนครับ
เริ่ม ศูนย์ ศูนย์
มอลอเจอชาลีครับเซตเดียวลูกผลครับยี่สิบเอ็ดแต้ม
มอมารอได้แต้ม
บอกเลยนะครับว่าคู่นี้สดบนเก๋า ความสดหรือจะสู้ความเก๋าเจ้าซุปเปอร์แม็กกับเชิดซันแม็ก
ศูนย์หนึ่ง
เดินสายทั่วราชอาณาจักรแล้ว ส่วนเจ้าเอกกับเจ้าสีขอนแก่นบอกว่าความสดของฉันจะทะยาน
ก็ใคร
สู่แชมป์ ให้ได้ในเที่ยวนี้
มอมรอได้แต้ม ศูนย์ สอง ชาลีได้แต้ม
พี่สอนผมบอกเลยนะบอกเลย เป็นแอดมินนะบอกยังไงสอนผมบอกเลย ผมจะเป็นแอดมินนำ
สองหนึ่ง
เดี๋ยวผมผมย้ายนี่ก่อน
ชาลีได้แต้ม
สุดยอดครับ กระโดดตั้งแต่สงขลาครับมาตีลงที่เชียงใหม่ เชิดซันแม็ก
สองเท่า ชาลีได้แต้ม สองสาม ชาลีได้แต้ม
ไอ้สีชื่อจริงชื่ออะไรนะ สุเมธนามสกุลอะไรครับ
โอเคครับ ขาขา สี่สอง
ไม่ไม่ใช่ทีมงานสีอ่ะ
ชาลีได้แต้ม ห้า สอง ชาลีได้แต้ม
เก่งจับดี
หก สอง
บ่
มปลได้แต้ม
อาดงจะมันงามดี เอาพี่สอนที่ไหน
สาม
น้ำเขียวน้ำแดงนะ
หก มมลได้แต้ม
ว่าอะไร สมัยก่อนพี่อยู่ไหน
สี่ หก
ใช่พี่
เราจะขอที่บรรยายเลย
ชาลีได้แต้ม
ครับขอบคุณมากครับ
เนี่ยเวทคน
สี่ เจ็ด
ขออนุญาตนะครับ ตัวแทนของเด็กท่าน หนึ่งคนนะครับที่กองบริการ และก็ทีมงานของไพศาลเอครับที่กองบริการครับหนึ่งท่านครับเรียนเชิญครับ
แปด
ไพศาลเอกับเด็กท่านครับเรียนเชิญครับ
มรได้แต้ม
ทีมงานของไพศาลเอครับ สี่สิบอัพครับขออนุญาตครับ
แปด
หารือที่กองบริการครับ
ห้า
เฮ้ย
ชาติมลลได้แต้ม
โอ้แรงเลยไงที่ไป เอาฟังไงฟังไง ฟังไงฟังไงฟังไงฟังไหน
แปดหก
เออ
มมลได้แต้ม
สุดยอดครับทีมงานของเด็กท่านกับไพศาลเอ
เจ็ด แปด
ตกลงกันแล้วว่ารอบไขว้ เซตเดียวยี่สิบเอ็ดคะแนน นี่คือ ลูกผู้ชายตัวจริงครับ
ดีมลได้แต้ม
ความผูกพัน
ครับเราดูนัดชิงชนะเลิศนะครับ
คู่สองเสร็จสนามสองเจ็ด
ระหว่าง
นาทีเลยนะครับ
ทีมอารีนะครับนำโดยซูเปอร์แม็กโคล่าครับแล้วก็
สนามไหนว่าง
เจ้าเชิดซันแบ็กนะครับปะทะกับ
ยกเว้นสนามหนึ่งเพราะว่า
ทีมมปลร้อยเอ็ดนะครับ
แปด
นำโดยเจ้าเอก
เท่า
ชัยภูมิครับแล้วก็สีนะครับเอกศรีชัยภูมินะครับแล้วก็มีผู้เล่นสำรองอีกหนึ่งคนนะครับเจ้าธินกรอนันโทครับ คู่นี้นะครับ ผมย้ำให้แฟนๆตะกร้อที่รับชมทางบ้านนะครับว่านัดชิงชนะเลิศครับแข่งขันแค่เซตเดียวนะครับ
ชาลีได้แต้ม
คะแนนจะจบที่ยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับแต่ถ้าเสมอกันยี่สิบต่อยี่สิบนี้จะดิวคู่ไม่เกินยี่สิบห้าแต้มนะครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศครับ ว่าเป็นการ
แปดเก้า
กระชับเรื่องเวลาครับที่ใช้ในการแข่งขันด้วยครับ ปกติแล้วจะแข่งเซตละสิบห้าแต้มนะครับแต่ว่าในนัดชิงครับทั้งสองทีมครับตกลงกันเตะที่เซตเดียวครับยี่สิบเอ็ดแต้มครับรู้ผลเลยนะครับ
ม ชาลีได้แต้ม
สำหรับ
แล้วก็
ฝั่งทางนี้นะครับเทพิทักษ์โอสถนะครับชื่อจริงนามสกุลจริงของซูเปอร์แม็กโคล่านะครับแล้วก็เชิดศักดิ์ราชพลนะครับเจ้าเชิดสันแม็กครับนี่ครับที่กำลังจะเสิร์ฟอยู่ครับ นักกีฬาเซปักตะกร้อจากจังหวัดชัยภูมิครับ ส่วนซูเปอร์แม็กก็นครราชสีมา
สิบ
ทีมงานสายเดิมพันครับระดับประเทศครับสิบต่อแปดคะแนนครับลูกเสิร์ฟติดตาข่ายครับ
แปด มมลได้แต้ม
เป็นแต้มของทีมมมลครับ
สิบเก้า
สิบต่อเก้าคะแนนครับซูเปอร์แม็กโคล่าครับจะเสิร์ฟให้กับทีมอารี เสิร์ฟไปลูกนี้ยังเปิดได้ครับเจ้าสีชงขึ้นมาให้กับเอกเตะลูกนี้โอ้เก็บได้ครับแต่ว่า
มมลได้แต้ม
ลูกมันลงพื้นไปแล้วครับ โอ้โห ลูกเตะของ เจ้าเอกนี่ชื่อจริงนามสกุลจริงก็คือทางด้านชันชัย
สิบเท่า
สิบต่อสิบคะแนนครับลูกเสิร์ฟของเจ้าเชิดครับเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับสีปล่อยให้กับเอกเอกชงเอกกินเองครับโอ้โห
มบลได้แต้มนักกีฬาสนาม
ลูกนี้ซันแม็กหน้าเน็ตครับ
เปลี่ยนแดน
มีการเปลี่ยนแดนนะครับ หลังจากที่มาถึงครึ่งทางครับในเซตเดียวนะครับจบที่ยี่สิบเอ็ดแต้มครับตอนนี้คะแนนเป็นทางฝั่งทีมเสื้อสีน้ำเงินเลยครับเอกสีครับ
เข้าสนามครับ
ทีมมมลร้อยเอ็ดยังนำอยู่ครับ
มบลส่ง
นี่ครับหมายเลขสามครับชาญชัยครับเอกชาญชัย
สิบเอ็ด สิบ
สิบเอ็ดต่อสิบแต้มครับ จังหวะการเสิร์ฟไปลุยยังเปิดได้ครับซูเปอร์แม็กโคราชครับส่งขึ้นมาให้กับเชิดซันแบ็คครับเตะติดบล็อกของเจ้าเอกครับ
มบลได้แต้ม
เอาละครับ อันนี้สถานการณ์ครับเป็นทางฝั่งทีมมมลครับทำได้ดีกว่าครับ คู่ชิงชนะเลิศครับ
ชาลีคอยลานอก
ครับต้องขอเวลานอกครับสำหรับทีมอาลีครับ เรียนแฟนๆที่รับชม ให้รับทราบอีกหนึ่งครั้งครับคู่นี้จะแข่งขันแค่เซตเดียวนะครับยี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ ในนัดชิงชนะเลิศ
หมดเวลาครับนักกีฬาเข้าสนาม สิบสองสิบ
สิบสองต่อสิบคะแนนครับจังหวะการเสิร์ฟของหมายเลขหนึ่งเลยครับ เจ้าสีนะครับ
ดี
โอ้ลูกเสิร์ฟลูกนี้ลงแต้มครับเป็นคะแนนของทีมมมลร้อยเอ็ดครับ
มบลได้แต้ม
จะเป็นจังหวะการเสิร์ฟครับของเจ้าสีบ้างครับ
สิบสามสิบ
หมายเลขสามครับ แต้มอยู่ที่สิบสามต่อสิบคะแนนครับ เอาละครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ไม่ผ่านเน็ตหรือเปล่าเอ้าพลิกเน็ตด้วยครับโอ้โห
ดี มบลได้แต้ม
เอาละครับฟอร์มเก่าๆที่เคยเดินสายระดับประเทศนะครับสำหรับเจ้าสีครับ กลับมาอีกแล้วครับหมายเลขสามครับขออภัยครับเจ้าเอกนะครับเอกสีครับ
สิบ สิบสี่
สิบต่อสิบสี่คะแนนครับ ลูกเสิร์ฟครับของซูเปอร์แม็กโคราชครับหรือว่าเทพิทักษ์โอสถนะครับทีมอาลี จังหวะเสิร์ฟหลังเท้ามาลูกนี้ว่าไงครับออกครับ
ออก มบลได้แต้ม
เป็นแต้มของทีมมมลร้อยเอ็ดครับ
สิบ
ช่วงตั้งแต่ตอนเช้าครับที่ทำการแข่งขันตะกร้อคู่มานะครับ
สิบห้า
ผมไปสัมภาษณ์เจ้าเอกมาครับเอกชาญชัยมานะครับว่าวันนี้ครับถ้ามีโอกาสได้เจอกับซูเปอร์แม็กโคราชนะครับจะต้องล้างแค้นให้ได้ครับ
ออก
เพราะว่า
ดีครับ ชาลีได้แต้ม
เคยแพ้มาครับในนัดชิงชนะเลิศครับตะกร้อคู่ครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตอนนั้นซูเปอร์แม็กโคราชครับจับคู่กับเจ้าแบงค์หัวระเบิดนะครับส่วนเจ้าเอกชาญชัยครับ
สิบเอ็ด
จับคู่กับ
ห้า
นักกีฬาตะกร้อจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมจำชื่อไม่ได้ต้องขออภัยจริงๆครับแล้วก็เล่นนัดชิงชนะเลิศครับเป็นทางฝั่งซูเปอร์แม็กโคราชครับแล้วก็แบงค์หัวระเบิดครับเอาชนะเจ้าเอกไปได้ครับจังหวะนี้ครับเอกชาญชัยครับเตะอัดบล็อกของ
มมลได้แต้ม
เจ้าเชิด ซันแบ็กออกไปครับ แล้วก็ได้เจอกันสมหวังจริงๆครับในนัดชิงชนะเลิศพอดีครับ ต้องบอกว่า เหมือนโชคชะตาลิขิตให้มาเจอกันครับในนัดชิงครับคู่นี้ครับสูสีกันมากครับ
สิบหก สิบเอ็ด
สิบหกต่อสิบเอ็ดคะแนนครับจังหวะการเสิร์ฟของหมายเลขหนึ่งครับ สุเมธครับเจ้าสีนะครับ เสิร์ฟไปติดตาข่ายครับลูกนี้ครับ
ชาลีได้แต้ม
เป็นคะแนนครับของทีมอาลีครับ
สิบหกสิบสอง
สิบหกต่อสิบสองคะแนนครับ ลูกเสิร์ฟของเอกชาญชัยครับหมายเลขสามครับ ทีมมร้อยเอ็ด ลูกเสิร์ฟไปพลิกเน็ตด้วยยังเก็บได้ครับ ซูเปอร์แม็กโคราชให้กับเชิดซันแบ็คครับโอ้โห
ชาลีได้แต้ม
เอาละครับอาลีได้คะแนนครับช็อตนี้
เฉิดซันแบ็กเนาะเรามึงเหรอ
สิบหก สิบสาม
สิบหกต่อสิบสามครับนำอยู่แค่สามแต้มครับสำหรับทีมมมลร้อยเอ็ด เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้พีคเน็ตแล้วก็กลับมาลงฝั่งตัวเองครับลูกมันเป็นโดแถบขาวด้านบนนะครับของตาข่ายครับแล้วก็เหมือนจะพลิกแต่ว่าไม่พลิกครับกลับมาทางฝั่งตัวเองเป็นแต้มของทีมอาลีครับช็อตนี้
ชาลีได้แต้ม สิบสี่ สิบหก
สิบสี่ต่อสิบหกครับเชิดศักดิ์ราชพลครับจะเสิร์ฟให้กับทีมอาลี เสิร์ฟตัดยอดโอ้โหยังเก็บได้ครับเจ้าเอกชาญชัยครับ ศรีสุเมธเอาเตะติดบล็อกครับโอ้มาแล้วครับตอนนี้สิบห้าต่อสิบหกคะแนนนะครับอีกคะแนนเดียวจะเสมอกันครับเป็นไปได้ครับ
ชาลีได้แต้ม
เอาแล้วครับในช่วงท้ายเกมครับความเข้มข้นครับ
สิบห้า
มันขึ้นมาเรื่อยๆครับ
สิบหก
ลูกเสิร์ฟของเทพพิทักษ์โอสถครับชื่อจริงนามสกุลจริงครับของซูเปอร์แม็กโคล่านะครับพ่อลูกอ่อนนะครับต้องบอกงั้นนะครับ เสิร์ฟเปิดหัวด้วยครับเอกชันชัยให้กับเจ้าศรีสุเมธจังหวะนี้เก็บไปไม่ทันครับ
มมลได้แต้ม
โอ้เป็นแต้มของมมลวิทยาเขตร้อยเอ็ดครับหนีออกไปอีกสองคะแนนครับ สิบห้าต่อสิบเจ็ดแต้มครับ
สิบห้า สิบเจ็ด
สิบห้าต่อสิบเจ็ดครับ ลูกเสิร์ฟครับของเชิดศักดิ์ครับโอ้โห
มอมรอได้แต้ม
ลูกนี้ไม่ผ่านครับสำหรับเจ้าเชิดครับเป็นแต้มของทีมมมรวิทยาเขตร้อยเอ็ดครับ
มอมรอขอเวลานอก
มีการขอเวลานอกครับ นี่ครับโฉมหน้าของศรีเอกครับ อดีตก็เดินสายครับระดับประเทศนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นครับ หลังจากที่ไปสร้างชื่อเสียงครับที่ สนามพุทธบูชามานะครับ แฟนๆตะกร้อเดิมพันน่าจะรู้จักกันดีครับทางเป็นสนามย่านฝั่งธนครับแล้วก็มา จบนะครับที่สนามเสรีไทยสามสิบแปดนะครับสำหรับเอกศรีครับ วันนั้นเจอกับ ทางด้าน ถ้าผมจำไม่ผิดนี้เป็นเจ้าอาร์ตซ้ายนะครับแล้วก็จอนน้อยนะครับ วันนั้นชิงรางวัลกันเกือบ
หมดเวลาครับหมดเวลานักกีฬาสนาม
เกือบแสนนะครับ ต้องบอกงั้นนะครับ แต่ก็แพ้ไปแล้วก็หายไปเลยครับสำหรับเอกศรีชัยภูมิครับ
กีฬาพร้อม
ล็อกสามก็โอเคแล้ว
สิบแปด สิบห้า
สิบแปดต่อสิบห้าคะแนนครับเอกชาญชัยครับจะเสริมให้กับทีมมมรวิทยาเขตร้อยเอ็ด จังหวะเสิร์ฟหลังเท้าไปยังเปิดหัวนะครับ เจ้าเชิดให้กับซูเปอร์โคราชเชิดซันแบ็กลูกนี้หายไปเลยครับ
ชาลีได้แต้ม
เอาละครับอาลีได้คะแนนนะครับ
สามก็โอเค ล็อกสามแต้ม อยู่กัน
สิบแปด สิบหก
สิบแปดต่อสิบหกครับ เจ้าสีครับหรือว่าชื่อจริงว่าสุเมธนะครับ หมายเลขหนึ่งครับกำลังจะเสิร์ฟให้กับทีมมมรวิทยาเขตร้อยเอ็ดเสิร์ฟพลิกเน็ตไปครับโอ้เก็บได้ลูกนี้แต่ยอดเอ้าลูกนี้เอกชาญชัยไม่พลาดหรือเปล่าจังหวะเหยียบไปเรียบร้อยครับ
มมรได้แต้ม
มมรวิทยาเขตร้อยเอ็ดได้คะแนนครับ เอาแล้วครับ โอ้เจ้าตัวนี้ล้มไปในสนามเลยครับ เอกชาญชัยครับ จบแค่เซตเดียวนะครับนัดชิงชนะเลิศครับ วัดกันไปเลยครับ
แปดสิบกว่ายังโดด ผมแปดสิบกว่าอยู่คือโกง ปียังโดดกับบ่ขึ้น
แล้วก็ โอเคครับ
กล้าบัวถามว่ากล้าไป วันที่สามนี่ไปเลย เนี่ยยังอีกยังอีกยังอีกวันที่สาม
พร้อม
มาดูกันต่อครับลุกขึ้นมาไหวครับสำหรับเจ้าเอกชาญชัย
เก้า สิบหก
สิบเก้าต่อสิบหกคะแนนครับ หมอบอลเลต้องการอีกสองแต้มครับจะเป็นแชมป์ครับ สำหรับนัดชิงชนะเลิศครับ จะทำได้หรือเปล่าครับหรือว่าจะโดนล็อกร้อยครับลูกเสิร์ฟของเอกชาญชัยเสิร์ฟติดตาข่ายครับ
ชาลีได้แต้มออก
เอาละครับเป็นแต้มของทีมอาลีครับไล่ขึ้นมาครับที่สิบเก้าต่อสิบเจ็ดแต้มครับ
ก็
จะเป็นการส่งลูกนะครับของทีมอาลีครับโอ้โห แต้มต่อไปดีครับ
เจ็ด
ต้องทำให้ได้ครับ
เก้า
ในจังหวะสำคัญด้วยครับ สิบเจ็ดต่อสิบเก้าครับ ถ้าโดนล็อกนี้คือจบเลยนะครับสำหรับทีมอาลีครับสุแม็กโคราชครับเตะพิทักษ์โอโซเซอร์มาได้แต้มครับเอาแล้วครับ
อาลีได้แต้ม
มาที่สิบเก้าต่อสิบแปดคะแนนครับโอ้โหไล่ขึ้นมาครับสำหรับทีมอาลีครับ จะเป็นจังหวะการส่งลูกครับของทีม
สิบแปด
อาลีบ้างครับ
สิบเก้า
เชิดสันแบ็คครับ เชิดศักดิ์ราชพลครับเสิร์ฟลูกนี้มาโอ้โหได้แต้มครับ
ชาลีได้แต้ม
สิบเก้าเท่าครับโอ้โหนัดชิงชนะเลิศครับมันเข้มข้นจริงๆครับ
ตะกร้อดับเบิล
เอาแล้วครับ ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันครับโอ้อาจจะมีการดิวคู่ไม่เกิน
สิบเก้า
ยี่สิบห้าคะแนนครับ
เท่า
สิบเก้าต่อสิบเก้าคะแนนครับแต้มต่อไปใครจะขึ้นนำครับ จังหวะการเสิร์ฟของซูเปอร์แม็กโคล่านะครับ ลูกนี้ครับหมอบอลเลตต้องล็อกเอาเสิร์ฟออกครับ โอ้โห
มองรอได้แต้ม
สิบเก้าต่อยี่สิบ ยี่สิบต่อสิบเก้าครับเอาละครับมอมรเลตต้องการอีกหนึ่งคะแนนเพื่อจะเป็นแชมป์ครับ ส่วนทางฝั่งทีมอาลีครับต้องล็อกร้อยครับเพื่อจะมีการดิวคู่ครับโอ้ความมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ
แต้มในเกม ยี่สิบ สิบเก้า
ยี่สิบต่อสิบเก้าคะแนนครับเอาละครับ เจ้าสีครับสุเมธครับจะเสิร์ฟช็อตนี้ เสิร์ฟติดตาข่ายครับยังไม่จบครับโอ้โห เอาแล้วครับวัดดวงแล้วครับต่อไปนี้ครับเสมอกันยี่สิบต่อยี่สิบแต้มแล้วครับ
ดูผู้ไม่เกินยี่สิบห้าคะแนน
ดิวคู่ไม่เกินยี่สิบห้าคะแนนครับ
ยี่สิบ
เซตเดียวนะครับรู้เรื่องเลยครับใครจะเป็นแชมป์ครับ
เท่า
เอกชาญชัยครับเสิร์ฟเปิดหัวแต่ครับลูกนี้โอ้โหขึ้นนำครับมมรวิทยาเขตร้อยเอ็ดครับ ได้เปรียบด้วยครับโมเมนตัมครับ โอ้จะเป็นทางฝั่งทีม อาลีได้เสิร์ฟครับโอ้โหเปิดหัวแตกไปเลยครับสำหรับ เชิดศักดิ์ราชพลครับและจะเป็นการเสิร์ฟครับ โอ้แต้มนี้ต้องมาครับสำหรับทีมอาลีครับถ้าไม่มาคือจบเลยครับได้รองแชมป์ไปเลยครับ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบต่อยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับ ในการดิวคู่ครับลูกเสิร์ฟของเจ้าเชิดลูกนี้มายังเก็บได้ครับเจ้าศรีสุเมธโชว์ขึ้นไปให้กับเอกชันชัยแต่ยอดจบเกมไปเลยครับโอ้โห We are the champion ครับมบรวิทยาเขตจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นำโดยเจ้าเอกชันชัยหมายเลขสามครับแล้วก็เจ้าศรีสุเมธครับหมายเลขหนึ่งครับแล้วก็ผู้เล่นสำรองครับนายธินกรอนันโทครับ
ในสนามครับ
ก็คว้าแชมเปี้ยนครับไปครองครับสำหรับ งานกีฬา ครบรอบวันคล้ายวันเกิดนะครับของ ทางด้านดาบสมหมายอัดบูรคำนะครับ ประธานชมรมตะกร้อภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เจ้าเอกชันชัยนิดนึงครับ ถึงแมตช์การแข่งขัน
ทีมงานจากเด็กท่านพบกับไพศาลเอง
เอก อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงก่อนที่จะถ่ายรูป ความรู้สึกเป็นไง พูดพูดใส่ไมค์เลย
ก็
เด็กท่านพบไพศาลเอครับสนาม
ดีใจครับไม่เคยชนะพี่แม็กเลยครับ เป็นเกียรติอย่างมากเลยครับ
เข้าสู่
วันนี้ที่ ได้ร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
สนามได้เลยครับ
จำได้ไหมว่าเมื่อเช้าพูดอะไรไว้
จำได้ครับพอดีเมื่อเช้าพูดว่าขอแก้พี่แม็กสักหน่อยเพราะไม่เคยชนะพี่แกเลยครับ
ในคู่นี้ทีมงานของเด็กท่าน กับไพศาลเอ
แต่วันนี้
ต่างพร้อมเพรียงใจกันบอกว่า
ทำได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
ขอแค่เซตเดียว
ก็เป็น
นี้เตะทั้งวัน
คำให้สัมภาษณ์นะครับของเจ้าเอกชันชัยนะครับ
คะแนน
นักกีฬาที่คว้าแชมป์ครับประเภทตะกร้อคู่โอเพ่นสองสองไปในครั้งนี้ครับเอกศรีครับแล้วก็ธินกรอนันโทครับ
ว่าจัดให้ ท่าน
พาทีมมบลวิทยาเขตร้อยเอ็ดครับ
ประธาน
เอาชนะทีมอาลีไปครับอย่างสนุกนะครับในการดิวคู่ไม่เกินยี่สิบห้าแต้มครับยี่สิบสองต่อยี่สิบแต้มนะครับในการแข่งขันเซตเดียวนะครับเซตตัดสินนะครับ
และทีมงานจัดการแข่งขัน
เดี๋ยวผมขอตัดช็อตไปก่อนนะครับก่อนที่จะมาเจอกันใน นัดชิงชนะเลิศครับในรุ่นอายุสี่สิบปี ขึ้นไปทุกตำแหน่งนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ